อืม
พูดถึง โจ้เฟอร์รารี่ผู้กำกับโจ้
ค่ะ
พาดหัวข่าวเลยนะฮะมันมีข่าวแพร่สะพัด
อืม ค่ะ
ข่าววงใน
วงใน
คือสังคมก็ถามว่าผู้กำกับโจ้หนีไปซุกใครหรือเปล่าอยู่เมืองไทยไหมหรือออกนอกประเทศไปแล้วอะไรประมาณนั้น
อืม อืม ค่ะ
เอากันอย่างนี้แล้วกันเอาข่าวของเจาะลึกทั่วไทยแล้วกัน
ค่ะ
ดูเหมือนจะเป็นข่าวที่สอดคล้องกับคำให้สัมภาษณ์ของผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
สอดคล้องอย่างไร ไปกันที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงตำรวจก่อนดีไหมไปกันที่ผบ.ปัดก่อนเมื่อวานนักข่าวก็
ค่ะ
ยิงคำถามผบ.ปัดผบ.จะจับโจ้ได้ไหมเนี่ย
อืม
ตอนนี้โจ้อยู่ที่ไหนยังอยู่เมืองไทยหรือหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
เออ หรือมีใครดูแลอยู่
ไปฟังผบ.ปัดสุวัฒน์แจ้งยอดสุขให้สัมภาษณ์เมื่อวานสั้นๆ
ผบ. ตร.กล่าวอย่างไรเชิญค่ะ
ทั้งพื้นที่ตชดสตม แล้วก็ประสานกับ ประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะ ก็ดูทุกช่องทาง ไม่ว่าจะอยู่เมืองไทยอยู่เมืองไหนก็ต้องไปตามจับแหละ
ยืนยันว่าณขณะนี้ก็เบาะแสนี้ก็น่าจะยังอยู่ในประเทศไทยไหมคะท่านคะ
คือจะอยู่เราจัดกำลังเนี่ยนะดูแลทั้งในนอกประเทศเอางี้แล้วกันนะครับก็ทำทุกอย่างต้องเอาตัวให้ได้
ได้สั่งการอบชตชดแล้วก็สตม
สั่งไปหมดแล้วตชดสตมก็พื้นที่
ในส่วนตัวมั่นใจจะได้ตัวไหม
ก็ต้องทำให้ดีที่สุดต้องเอาให้ได้ไม่ได้ก็ไม่มันต้องได้นะครับต้องได้ตัวมา ให้เวลาเขาทำงาน
แล้วส่วนเรื่องของการรวบรวมพยานหลักฐานในสำนวน
เรื่องการรวบรวมเนี่ยท่านรองสุชาติ
เอาละครับเอาละครับเอาละครับ ไม่ได้ต้องได้
อืม
นักข่าวถามถึงการตามจับโจ้เฟอร์รารี่
อืมไม่ได้ต้องได้
ผบ. ปัด สั้นๆนะไม่ได้ต้องได้แปลว่าอะไร
หมายถึงต้องตามจับโจ้แม้กระทั่งจะเป็นในประเทศหรือหนีไปต่างประเทศแล้วต้องตามจับให้ได้ค่ะ อืม
เอาละครับ ถามว่าต้องได้นั้นหมายถึงจะจับได้ในเมืองไทยหรือต้องตามไปจับถึงต่างประเทศ
ค่ะ อืม
ไปฟังรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6
พลตำรวจตรีเอกรัฐลิ้มสังกาศกล่าวอย่างไรเชิญค่ะ
เราได้แจ้งพรมแดน รอยต่อประเทศเพื่อนบ้าน และก็หน่วยตรวจคนเข้าเมืองและตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อสกัดกั้นผู้ต้องหาทั้ง3รายที่หลบหนีอยู่ เชื่อว่ายังอยู่ในประเทศไทยและด้วยความสามารถของพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ เราเชื่อว่าภายในระยะเวลาอีกไม่นานจะนำตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีอีก3คนมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เอาละครับเอาละครับ
ค่ะ เราเชื่อว่า
ผบ.ปัด
อืม
ประกาศไม่ได้ต้องได้หมายถึงการไล่ล่าผู้กำกับโจ้ขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
6 ประกาศ น่าจะอยู่ในประเทศไทยและเชื่อว่าในที่สุด ต้องจับได้
ใช่อีกไม่นาน
ความตอนหนึ่ ตอนหนึ่งนะความตอนหนึ่ง รองเอกรักษ์เอ่ยชื่อรองใหม่
ค่ะ
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
อืม
เชื่อมือพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
ค่ะ
อย่างไรจับได้
ค่ะ
จะจับได้ในเมืองไทยจะจับได้ในเมืองนอกก็แล้วแต่
เอาเป็นว่าจับได้แล้วกันอีกไม่นาน
เอาเป็นว่า รองเอกรักษ์ เชื่อว่ายังอยู่ในประเทศไทยเอ้า
ค่ะ อยู่ในประเทศไทยก็อยู่
ต่อไปนี้คือข่าวของเจาะลึกทั่วไทยก็แล้วกัน
ค่ะ
โจ้ซุกปีกผู้ใหญ่
อืม
คือขณะนี้
เดี๋ยวคนถามต่อแล้วคนไหน
คือขณะนี้ คือ ในยุทธจักรเนี่ย มันรู้ทางกันหมดแหละ
อืม
ก็รู้ๆกันอยู่ซุกปีกผู้ใหญ่คนไหน
เออ ใครสายใคร connection กับใครสัมพันธ์แนบแน่นกับใครจริงๆเขาก็รู้กันนะวงในอ่ะ
สีไหน
อืม
มีคนฝากเตือนผู้ใหญ่ท่านนั้น
ค่ะ
ท่านรู้จักคนที่ชื่อรองใหม่ไหม
อืม
ท่านรู้จักคนที่ชื่อพลตำรวจเอก สุชาติธีรสวัสดิ์ไหม
สุชาติ อืมเอาจริงจัดการจริง
มีคนฝากเตือนไปถึงผู้ใหญ่ท่านนั้น ถ้ารู้จักคนที่ชื่อรองใหม่
ค่ะ
อย่ายุ่ง
อืม
อย่ายุ่ง รองใหม่นี่บ้าดีเดือดนะอย่ายุ่ง
ก็จัดจริงไงจัดจริงไงจัดจริงๆอืมเดี๋ยวรอดูแล้วกันเอาผลงานนี้เป็นเดิมพันเลยอืม
<laughs> เมื่อช่วงต้นปีรองใหม่ก็เคยเขย่ายุทธจักรมาแล้วหนึ่งครั้ง
โอ้สะเทือนพอสมควรนะ
ผมไม่เอ่ยนะเรื่องอะไร
ไม่ต้องเอ่ยรายละเอียดอ่ะทุกคนต่อจิ๊กซอว์ได้แต่ก็สะเทือนพอสมควร
พอละพอละพอละ พอละ มีคนฝากเตือนผู้ใหญ่ท่านนั้นรู้จักคนที่ชื่อรองใหม่ไหมถ้ารู้จัก และรู้จักจริงๆอย่ายุ่ง
อืม
ทีนี้การข่าวระบุว่าขณะนี้ ผู้ใหญ่ก็อึดอัดกดดันพอสมควรเพราะเที่ยวนี้กระแสมันแรง แรงกระทั่ง ขวางไม่ได้
ไม่มีใครน่าจะขวางได้นะกับสถานการณ์ครั้งนี้ต้องบอกเลย
ทีนี้คือมันเกิดอาการกระอักกระอ่วนก็คือ เนื่องจากการสแกนพื้นที่ของตำรวจเนี่ยถี่ยิบเลย
ค่ะ
ทุกตารางนิ้วถูกสแกนหมดดังนั้น
เขาเรียกว่าแทบจะพลิกแผ่นดินประเทศไทยอ่ะอืม
นะ การจะออกจากเซฟเฮาส์ของผู้ใหญ่เพื่อไปที่ชายแดนก็ไม่ง่าย
ถูกต้องตอนนี้
แต่ขณะเดียวถ้ายังคาอยู่ในเซฟเฮาส์ของผู้ใหญ่นานเกินไปผู้ใหญ่ก็กดดัน
เสี่ยงนะ
ฝากเตือนผู้ใหญ่ท่านนั้นอีกครั้งนะฮะรู้จักคนที่ชื่อรองใหม่ไหม
อืม
ถ้ารู้จักอย่ายุ่ง
อืมสั้นๆ
สันๆ
ไป้คิดเอง
อย่ายุ่ง
เออคิดเองต่อได้